Realme 8 เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยวันที่ 21 เมษายนนี้ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 700 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กับหน้าจอ Refresh Rate 90 Hz Vivo V21 5G หลุดสเปคจ่อมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 765G และ 780G กล้องเซลฟี่ 44 ล้านพิกเซล คาดว่าเปิดตัวเร็วนี้ด้วย สเปคของ Motorola Moto E7i Power จอใหญ่ 6.51 นิ้ว แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กันละอองน้ำ ราคาเพียง 2,999 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ เป็นโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับ หลังจากที่ทาง Realme ได้มีการประกาศเปิดตัว realme 8 รุ่น 4G เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดก็มีข่าวว่าจะเปิดตัว realme 8 5G ออกมาอีกหนึ่งครั้งด้วย โดยทาง Realme ประเทศไทยได้มีกำหนดการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมกับเปิดเผยดีไซน์ของตัวเครื่องให้เห็นกันแบบชัดๆเลย Realme ประเทศไทยได้โพสต์วิดีโอกำหนดเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ 5G รุ่นใหม่อย่าง realme 8 5G บน Facebook อย่างเป็นทางการของทางค่าย โดยเผยให้เห็นถึงดีไซน์ด้านหลังของตัวเครื่องที่ไม่มีสโลแกนแปะไว้อยู่เหมือนครั้งก่อนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีลักษณะที่สวยมากขึ้น โดยจะมีกล้องความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ต่างจากรุ่น 4G ที่ให้กล้องเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซลนะครับ นอกจากนี้ทาง Realme 5G เนี่ยอาจจะใช้การรีแบรนด์มาจาก Realme V13 5G ที่ได้เปิดตัวในประเทศจีนเมื่อช่วงเดือนก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะดีไซน์ด้านหลังเนี่ยดูคล้ายละม้ายกันมากเลยทีเดียวนะครับ และจากข้อมูลที่เปิดเผยบน Geekbench รวมถึงเว็บไซต์มาตรฐาน FCC จากประเทศสหรัฐ เผยว่า realme 8 5G จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 700 ประกบคู่กับ RAM 8 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์อีกทั้งยังรองรับระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วย ซึ่งฟีเจอร์เหล่านี้เหมือนกับฟีเจอร์ของตัว Realme V13 5G เลยก็ว่าได้นะครับทำให้มีการคาดการณ์ว่าเจ้าตัว Realme 8 5G จะเป็นการรีแบรนด์เปลี่ยนชื่อมาใหม่ จากตัว Realme V13 5G นั่นเองครับ หากตัว Realme 8 5G เป็นการรีแบรนด์มาจริงนะครับ สเปคเพิ่มเติมของเขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 6.5 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz รองรับการแสดงผล Full HD Plus ให้กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และรองรับการชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์ด้วย สิ่งที่ Realme 8 5G แตกต่างจากตัว Realme V13 5G ก็คือความสามารถในการรองรับ NFC ได้นะครับ ทั้งนี้ Realme 8 5G จะเปิดตัวในประเทศไทยวันที่ 21 เมษายนนี้ สามารถติดตามการเปิดตัวได้ทาง Facebook Fanpage ของทาง Realme ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป และที่สำคัญที่สุดคือพรีเซนเตอร์ของเขาคืออ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะครับ ถือว่าเป็นการยกระดับแบรนด์ของ Realme ให้สูงมากยิ่งขึ้นจริงๆ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ Vivo V21 5G หลุดสเปคจ่อมาพร้อมกับชิปเซตตัวใหม่นะครับ หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยมีการเปิดตัว Vivo V20 ไปทั้งหมดถึง 3 รุ่นไม่ว่าจะเป็น V20 V20 Pro 5G V20 SE นะครับล่าสุดก็มีข่าวรุ่นภาคต่อของเขาแล้ว นั่นก็คือ V21 5G ครับ ตัวนี้เนี่ยได้ผ่านการรับรองจากประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย จึงคาดการณ์ว่าจะได้เห็นการเปิดตัวในเร็วๆนี้ครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ Vivo V21 5G ครับ รหัสโมเดลของเขาก็คือ V2050 ซึ่งได้รับรองมาตรฐานที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อย โดยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 765G หรือ 780G นะครับ อีกทั้งยังมีการเปิดเผยว่า Vivo V21 นั้นจะมีการอัปเกรดกล้องถ่ายภาพให้ดีมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ด้วย โดยอาจจะมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก 3 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน และ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้าความละเอียด 44 ล้านพิกเซลครับ นอกจากนี้คาดการณ์ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวนะครับที่จะเปิดตัวเนี่ยน่าจะไม่ใช่แค่ vivo V21 5G รุ่นเดียวแน่นอน อาจจะมี vivo V21 Pro แล้วก็ V21 FE ด้วย ที่เตรียมจะเปิดตัวพร้อมกัน ยังไงถ้าหากมีข้อมูลคืบหน้ามากกว่านี้ เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับสำหรับแฟน vivo ปิดท้ายนะครับด้วยโทรศัพท์มือถือ Motorola รุ่นนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยครับ Motorola ประเทศไทยประกาศเปิดตัว Moto E7i Power อย่างเป็นทางการครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.51 นิ้วให้ชิปเซ็ตเป็น Helio G25 กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ เลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมีมาให้ด้วย คุณสมบัติกันน้ำกระเซ็นเล็กน้อยก็มีมานะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้คือแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ราคาเบาๆเพียงแค่ 2,999 บาทเท่านั้นนะครับ เจ้าตัว Moto E7i Power เป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นฮาร์ดแวร์ที่ให้มาค่อนข้างน่าสนใจ อาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับ แต่ดูเหนียวแน่นดูคงทนดีนะครับ ในเรื่องของ RAM ให้มา2 GB ROM หน่วยความจำ 32 ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานพื้นฐานโดยทั่วไป แถมสามารถเพิ่ม micro SD card ได้อีกต่างหากด้วย แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ซึ่งทาง Motorola เคลมว่าสามารถ standby ได้ยาวนานสูงสุดถึง 40 ชั่วโมง หรือเอาไปฟังเพลงยาวๆได้ถึง 78 ชั่วโมงเลยทีเดียวต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งนะครับพูดง่ายคือใช้งานข้ามวันข้ามคืนได้นะครับสำหรับใครที่ใช้งานจริงๆจังๆเนาะ เจ้าตัว Motorola รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับระบบ Android 10 แล้วก็จะมีในเรื่องของการน้ำกระเซ็นด้วยในระดับหนึ่ง และพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C ด้วยนะครับทำให้รุ่นนี้น่าสนใจ สเปคเพิ่มเติมของตัว Motorola E7i Power นะครับ กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับบลูทูธ 5.0 วิทยุ FM แจ็ค 3.5 มิล USB Type C 2.0 นะครับ สีที่เขามีจำหน่ายมีสีเดียวก็คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นแหละ วางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada โดยราคาอยู่ที่ 2,999 บาทนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ และเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับข่าวสารที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้บ้าง มีใครกำลังเล็งตัว realme 8 ซีรีส์อยู่ไหมรุ่น 5G ของเขา หรือจะเป็น vivo V21 5G หรือจะเป็น Motorola รุ่นเริ่มต้น Moto E7i ก็สามารถเม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย